ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย รายการพระสูตรสอนธรรมอาตมาภาพจะนำเนื้อหาสาระในพระไตรปิฎก ฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย นำมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้รับรู้รับฟัง เพื่อเป็นข้อคิดข้อธรรม ข้อสัมมาปฏิบัติต่อบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ในชีวิตประจำวันของเรา การใช้คำพูดนั้นเราต้องพูดอยู่ทุกวี่ทุกวัน คำพูดที่เราใช้ก็มีดีบ้างไม่ดีบ้าง หรือจะพูดไปแล้วก็คือพูดแล้วคนอื่น ก็พอใจบ้างไม่พอใจบ้างน่าฟังบ้างไม่น่าฟังบ้างก็แล้วแต่ แต่ในพระพุทธศาสนา พูดถึงเรื่องคำพูดได้ว่าอย่างไรว่า คำพูดอย่างไรบ้างที่พูดไปแล้วเนี่ย จะเป็นประโยชน์ ให้กับผู้ฟัง แล้วก็ผู้ฟังก็จะได้รับประโยชน์จากการพูดการฟังนั้นด้วย พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า อภัย ราช กุมารสูตร สูตรที่ว่าด้วยเรื่องการรู้จัก กาลเทศะใน การพูด เนื้อหาสาระในพระสูตรก็มีว่า พระผู้มีพระภาค ตรัสว่า ราชกุมาร ตถาคตก็อย่างนั้นเหมือนกัน รู้วาจา ที่ไม่จริงไม่แท้ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ และวาจานั้นไม่เป็นที่รัก ไม่เป็นที่ชอบใจของคนอื่น ตถาคตไม่กล่าววาจานั้น อันหนึ่งตถาคตรู้วาจาที่จริงที่แท้ แต่ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ และวาจานั้นไม่เป็นที่รัก ไม่เป็นที่ชอบใจของคนอื่น ตถาคต ไม่กล่าววาจานั้น ตถาคตรู้วาจาที่จริงที่แท้และประกอบด้วยประโยชน์ แต่วาจานั้นไม่เป็นที่รัก ไม่เป็นที่ชอบใจของคนอื่น ในข้อนั้นตถาคตรู้การ ที่จะกล่าววาจานั้น ตถาคตรู้วาจาที่ไม่จริงไม่แท้ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ แต่วาจานั้นเป็นที่รักที่ชอบใจของคนอื่น ตถาคตไม่กล่าววาจานั้น ตถาคตรู้วาจาที่จริงที่แท้ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ แต่วาจานั้น เป็นที่รักเป็นที่ชอบใจของคนอื่น ตถาคตไม่กล่าววาจานั้น อันหนึ่งตถาคตรู้วาจาที่จริงที่แท้ ที่ประกอบด้วยประโยชน์ และวาจานั้น เป็นที่รัก เป็นที่ชอบใจของคนอื่น ในข้อนั้น ตถาคตรู้การที่จะกล่าววาจานั้น ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะตถาคต มีความเอ็นดูในหมู่สัตว์ทั้งหลาย ข้อความเหล่านี้ มาในพระสูตร มัชฌิมานิกาย มัชฌิมาปัณณาส พระไตรปิฎกเล่มที่ 13 ข้อที่ 86 หน้าที่ 88 อาตมาภาพนำมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง เพื่อเป็นเครื่องประพฤติปฏิบัติ อาตมาภาพขออำนวยอวยพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย จะมีความสุขมีความเจริญในทั่วหน้ากันเทอญเจริญพร